สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง Supagit seetur นะครับและวันนี้เราก็จะมาทำกับข้าวกันนะครับในยามดึกฝนตกด้วยนะครับตอนนี้ ตอนนี้ฝนตก เดี๋ยวเราก็จะไปทำกับข้าวกินกันเลยนะครับไป ปิดสิครับผม
โอ้ว่าไง
อ๋อก็คือถ้าฝนหยุดตกห้าทุ่มมึงก็จะกลับบ้านสักห้าทุ่ม จัดไป เดี๋ยววันนี้ก็เราจะมาทำไข่ดาวผสมไข่เจียวให้เพื่อนกินกันนะครับผมก็จะกินด้วย
สักเก้าร้อย งอใส่หน้ามาไป
นะใส่ยัง
ใส่หน้าไปใส่หน้า
ตัก ครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปทำกับข้าวกินกันเลยนะครับได้ยินไหมครับได้ยินไหมได้ยินปะได้ยินไหมได้ยินได้ยินโอเคไป บ้านผมเขาจะไม่ใส่รองเท้ากันนะครับเราเดินตีนเปล่าเลย โอ้โห ครับตอนนี้เอาข้าวไว้ตรงนี้นะครับ ตัก ก่อนอื่นเราก็จะลองล้างข้าวก่อนนะครับล้างข้าว
Okay.
นี่ครับผมเอา เฮ้ยถามจริงเออนี่ครับน้ำมาแล้วครับน้ำมันเพิ่งมาครับผมแล้วก็ปิดน้ำปิดครับปิดปิดครับผมแล้วก็คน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 แบบนี้นะครับผม เฮ้ย คนแรงๆครับ เราก็จะเทอย่างนี้ครับเราก็ต้องตวงด้วยนะครับตวงตวงครับตวงไม่ให้ข้าวมันหล่นไปเยอะนะครับเราก็จะเอาน้ำออกเอาสิ่งสกปรกออกไป อืมออกไปออกไปออกไป
ตามน้ำ
นี่ครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปใส่น้ำน้ำจริงกันเลยครับอันนี้มันเป็นน้ำปลอมเราจะไปใส่น้ำจริงกันครับตักก่อนครับ เดี๋ยวครับเราก็จะใส่น้ำจริงกันเลยนะครับนี่ครับเตรียมน้ำจริงใส่ลงไป
Okay.
อืม ประมาณนี้ ใส่อีกใส่อีกพอครับพอพอพอเดี๋ยวไอ้พวกนี้กินไม่หมดนะครับทุกคน เก็บไว้ครับเก็บไว้เมื่อไหร่ฝนจะหยุดตกเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปเอาฝากันโอ้แสงเรื่องสุดท้าย เราก็จะมาวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับฝาหายไปไหนเนี่ย ฝาหม้อหุงข้าวหาย เราก็จะ พักไว้แบบนี้ แล้วสายมันอยู่ไหนเนี่ยสายครับสายครับสาย เราก็จะเสียบไว้ตรง นี้เอาสายนี้ออก ครับผม ไหนวะ เสียบอันนี้เข้าไปดึงคัทเอาท์ขึ้น แล้วเราก็ไปกด เฮ้ยทำไมไม่ออกอ่ะเฮ้ย อ๋อนี่ครับนี่เอาไหมเสียบตรงนี้แล้วเห็นสีแดงไหมครับเราก็เต็งลงโอเคครับเรารอประมาณยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวข้าวมันก็จะสุก
Okay.
เดี๋ยวเราไป ดูตอนที่ข้าวมันสุกกันเลยนะครับ
Five minutes later.
ถ่ายยัง ครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปดูข้าวกันเลยนะครับว่าข้าวมันสุกกันยัง อ้าวไม่เปิดแฟลชอ่ะ ครับผมตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะ เดี๋ยวมาดูข้าวแล้วว่ามันสุกยัง มันใกล้สุกแล้วครับทุกคน รออีกสองนาทีแต่เราก็จะไปทำไข่ดาวกินกันเลย เดี๋ยวเราไปเอาไข่กันครับ เอาประมาณ สองแก่นนะครับ เพื่อนกินกี่แก่นไม่รู้ตากล้องกินกี่แก่น สองแก่นถามจริง แฮมก็คงกินแค่สองแฮมก็น่าจะกินแค่สองแก่น เราเอาไปประมาณสิบแก่นนะครับ ไป เราไปทำไข่ดาวกินกันเลย ตัดก่อนตัดก่อน ครับผม ยังไงต่อ นี่ครับ น้ำมัน ไข่ กระทะ โอ้ย นี่ ออกเลย แก๊ส เปิดแก๊สใส่น้ำมันนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าทุกคนเวลาทอดต้องใส่น้ำมันเยอะกันไหม แต่ผมใส่เยอะมากครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับทำไมผมถึงใส่เยอะเวลาเราทอดไข่ใช่ไหมครับมันจะได้เข้มข้นนี่ครับ หมดแล้วก็ทิ้ง ได้ยัง นี่ครับเราก็ได้แล้วไข่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปทอดกันเลยเดี๋ยวมาดู reaction ตอนผมทอดกันนะครับ กระทะมันร้อนนะครับทุกคน ตากล้องรีบไปเอาจานมาดิ
Okay.
แล้วเราก็จะทอดประมาณแบบนี้นะครับ มาจานมา ครับผม รวดเร็วทันใจ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบงงใช่ไหมครับผมทำอะไร อ๋อน้ำมันลงนะครับ มาแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ต่อไข่อีกรอบนึงนี่ อืมนี่ครับผม
ทอดไข่ไม่ไข่ดำเลยเหรอครับ
ไม่ดำครับไม่ดำครับนี่นี่ครับแล้วก็ ใส่ไปอีกรอบนึง เพิ่มไฟรุนแรงหน่อยครับแล้วก็รีบตอกนะครับรีบตอกรีบตอก รีบตอกครับรีบตอก โอเค หอมมากเลยครับ แนะนำครับคลิปนี้ถ้าคุณยังไม่ได้กินข้าวให้รีบไปกินข้าวก่อนนะครับไม่งั้นจะหิวนะครับ เฮ้ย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  โอ้ไข่กันนี้มันน้อยมากแล้วตากล้องมาซูมาดูดูมาดู นะครับ ไข่กันนี้มันน้อยมากเลย เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าผมหรือเพื่อนใครจะกินนะครับนะครับผมแล้วก็เอาจานมาเลยนะครับ จานมาเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ใส่ มาใส่ครับ ใส่เลย แผ่นที่ สี่นะครับแผ่นที่สี่นะครับแผ่นที่สี่แล้ว แผ่นที่สี่แล้วครับแผ่นที่สี่แล้ว โอ้ยไข่กันนี้สวย ไข่กันนี้สวย ไข่กันนี้สวยครับผม ใครได้ใครได้กินไข่กันนี้ อืม อันนี้ผมทอดสวยนะครับ นะครับผมทอดแบบนี้อยู่แล้วนะครับผม อืม หิวใช่ไหมครับนี่ ตากล้องคงหิวแล้วแน่นอนเลย ก็จะไม่ทอดเกรียมนะครับเราก็จะ นี่ครับทอดแบบพอดีพอดีแบบประมาณนี้นะครับนี่สวยไหมครับทุกคน ทุกคนอาจจะมองไม่สวยแต่สำหรับผมนี่โคตรสวยเลยครับ ตากล้องตากล้องน่าจะหิวแล้วนะครับตอนนี้ถ่าย ถ่ายผมอยู่ ครับใกล้เสร็จแล้วหนึ่งสองสาม ห้าหก เย้ เย้
A few moments later.
บ่ได้กินตอนมีน้ำพร้อม
ครับผม คลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม เพราะเพราะผมกินข้าวกันเสร็จแล้วใช่ไหม ใช่ไหม นี่ครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย